น้ำใสมากเลยนะอด อดใจแบบ อยากจะเล่นน้ำเลยนะครับ โอ้เย็นมากเลยนะครับ โอ้ นี่ก็คือเป็น เป็นถ้ำนะครับ โอ้ โอ้ถ้ำหลวงปู่พา ด้านข้างเรานะครับก็เป็น กุฏิที่สร้างด้วยปูนนะครับ น่าจะ อายุหลายปีแล้วครับฝนตกเลยสาวเนาะ มามา เนี่ยจะติดฝนกันอยู่ กลางป่าแล้วรอบนี้ สวัสดีครับผมเต้พาเที่ยวป่าครับ คลิปนี้นะครับผมก็ได้อยู่ที่ กลางป่านะครับ แถวอำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับจังหวัดสกลนครนะครับคลิปนี้นะครับผมก็ได้อยู่กับ
สวัสดีค่ะสาวยอพาเลาะจ้าพี่น้อง
วันนี้ก็คือสาวย่อพาเลาะก็คือให้ผมนะครับพามา ดูนะครับ ไอ้กุฏิพระร้างนะครับซึ่งกุฏิตัวนี้นะครับผมเคยมาถ่ายแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมย้อนกลับไปดูได้นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับสาวย้อก็คือให้ผมพามาอีกรอบนะครับในฤดูหน้าฝนนะครับตอนที่ผมมาช่วงนั้นนะครับ ป่าไม้คือยังไม่เขียวขนาดนี้นะครับผมก็ วันนี้นะครับ ผมจะขึ้นไปอีกรอบนะครับว่า จะเจอพระอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะล้างไปเลยนะครับ ก็ยังไงนะครับวันนี้เราก็จะเริ่มเดินทางกันเลยนะครับ บรรยากาศนะครับหลังจากที่ผมก็ไม่ได้เข้าป่ามาหลายวันนะครับก็คือพืชนานาพันธุ์แล้วก็ริมลำธารนะครับมีน้ำแล้วนะครับตอนนี้นะ ก็บรรยากาศก็คือร่มรื่นมากนะครับผมก็เลย ถือโอกาสนะครับเข้ามาเที่ยวป่านะครับเป็นคลิปแรกนะครับหลังจากที่ติด ภารกิจนะครับในเรื่องของงานประจำของผมนะครับผมไปครับวันนี้เราเดินทางกันเลยดีกว่านะครับ ก็หลังจากที่เราเข้ามานะครับผมนี่ ต้นไม้ก็คือ เขียวหมดเลยนะครับเห็นไหมใบไม้ก็คือเขียวหมดเลยนะครับ ต้นนี้เป็นต้นอีลอกนะครับนี่กินได้นะครับถ้ามันยังดอกเล็กๆนะครับ นี่ครับ ก็คือเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าต้นพวกนี้นะครับจะขึ้นในฤดูหน้าฝนเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าป่าไม่ชื้นก็คือไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าเห็ดก็คือ บริเวณโซนนี้นะครับจากที่ผมดูนะครับน่าจะไม่มีเห็ดเผาะนะครับน่าจะยังขึ้นไม่เยอะนะครับมีไม่กี่ดอกนะครับเห็นไหมตัวนี้ต้นอีลอกนะครับ ไปครับ ก็ ต้นไม้ใหญ่นะครับต้นปะเปือยนะครับเห็นไหม ก็ฝั่งนี้ก็เป็นหุบนะครับฝั่งข้างบนก็เป็น ภูเขานะครับคนละลูกนะครับเราเดินระหว่าง ช่องทางนะครับของภูเขาทั้งสองลูกนะครับฝั่งด้านโน้นจะเป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่าระหว่างทางจะมีอะไรเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับผม ฝั่งด้านนี้ของเรานะครับก็จะเปลี่ยนคล้ายๆกับเพิงถ้ำนะครับ ก็มีเสียงอึ่งอ่างนะครับ เห็นไหมตอนกลางวันก็ร้องนะครับ ได้ยินไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นเสียงอึ่งนะครับผมเป็นอึ่งป่าอึ่งภูเขานะครับ เพราะว่า บริเวณนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับเป็นระหว่าง น้ำที่ไหลลงมาจากบนเขานะครับลงมาบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้น้ำขังแล้วนะครับ ก็คืออึ่งก็จะอยู่บริเวณนี้นะเห็นไหม นี่ไป ไปใส่ย้อลงไปจับอึ่งด้านล่างไป
ไป
ไปลงไปจับอึ่งไป
จับไม่ได้หรอกคุณเต้ดูลึกมากเลย
ไปลงไปจับอึ่งมาต้มไป
จับอึ่งอึ่งป่าเหรอ
เป็นอึ่งภูเขา ก็นี่ครับ หน่อไม้ก็ เริ่มแตกหน่อแล้วนะครับ นี่ครับอยู่ใต้บริเวณก้อนหินลูกนี้นะครับใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวผมดูเห็ดเพาะนะครับว่ารู้จะมีหรือเปล่านะ อืม เพราะว่ามันแล้วแต่ โซนด้วยนะครับถ้ามันจะมีหรือเปล่านะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ ตั้งใจมาหาเห็ดเพาะโดยตรงนะครับก็เลย ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะครับ เป็นไง เจอเห็ดเพาะไหมสาวยอ
ไม่เจอเลยคุณเจ
ไปเรา
สงสัยป่าแถวนี้ไม่ค่อยมี
อืม ไป โอ้สมบูรณ์มากแล้วนะครับบริเวณป่า ตรงนี้ฝนก็เพิ่งตกมาเมื่อวันก่อนนะครับพายุเข้านะครับ เขียวมากเลยนะ อีกสักหน่อยก็คือน้ำตกก็คือเริ่มจะมีแล้วละครับบริเวณลำธารนะครับ เดี๋ยวพอมีน้ำสักหน่อยนะครับผม คุยกับสาวยอว่าเราจะมา ตั้งแคมป์กันนะครับนอนป่าเลยนะครับ ถ้าใครอยากให้เราสองคนมานอนป่านะครับคอมเมนต์บอกใต้คลิปหน่อยนะครับว่าอยากให้มานะครับผมถ้ามีคนคอมเมนต์เยอะนะครับผมก็จะมานอนป่าตอนตอนกลางคืนกับสาวยอนะครับสองคนเลยนะครับก็คือนอนแบบในป่าเลยนะครับกลางนอนผูกเปนอนเลยนะครับ ไป เดินทางกันอีกนะครับผม ระหว่างทางนะครับเดี๋ยวขอลงมาล้างหน้าล้างตาอยู่ริมลำธารก่อนนะครับ โอ้ น้ำใสมากเลยนะครับผม นี่ เดี๋ยวล้างหน้าสักหน่อยนะครับอากาศก็ยังร้อนอยู่นะครับ โอ้ ตั้งใจว่าจะมาแคมป์บริเวณ ด้านนี้นะครับนี่ น่าจะ น่าจะเป็นโซนนี้นะครับที่ ตั้งใจจะมาเพราะว่าบรรยากาศก็คือได้เลยนะ ถ้าใครอยากให้มา แคมป์ก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ พาสาวยอนะครับ มานอนกลางป่า มาดูว่าสาวยอจะกล้านอนไหมนะครับผมเดี๋ยวคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะครับ น้ำใสมากเลยนะอด อดใจแบบ อยากจะเล่นน้ำเลยนะครับ โอ้เย็นมากเลยนะครับ ขอล้างหน้าเราสดชื่นอ้าว อืม โอ้สดชื่นมากเลยนะ หลังจากนะครับที่ เราได้พักนะครับริมห้วยนะครับก็จะเดินขึ้นมาอีกฝั่งนะครับเป็นเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ ก็ พอ ไหมครับ โอ้ เป็นคล้ายๆกับ หลังคาเลยนะครับเป็นหินเหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะครับ ตอนนี้ก็สายย้อก็ได้เดินล้ำผมขึ้นไปไกลแล้วนะครับ อ๋อ มีหินรูปร่างแปลกเยอะมากเลยนะครับ โอ้ ก็เป็น คล้ายๆกับ กำแพงหินนะครับ โอ้ เดี๋ยวเหมือนว่าจะมีทางขึ้นนะครับทางด้านนี้นะเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูนะครับ เห็นไหม โอ้ จะพูดนะครับ โอ้ นี่ก็คือเป็น เป็นถ้ำนะครับ โห โหเป็นถ้ำพระนะครับ โห ก็คือกันแดดกันฝนได้เลยนะครับบริเวณนี้นะ นี่ก็เป็นรังชันรงค์นะครับ อ๋อ มีป้ายติดอยู่นะครับ โอ้ถ้ำหลวงปู่พา โอ้ ผมไม่เคยมาก่อนเลยนะครับว่า ตัวนี้มีถ้ำนะครับ โอ้เห็นไหมครับ เพิ่งสังเกตนะครับว่า ข้างบนนี้นะครับมีรอยของตัวปลวกนะครับ แต่ว่าเหมือนแผนที่อะไรสักอย่างเลยนะครับ โอ้มหัศจรรย์มากนะครับ สถานที่แห่งนี้น่าจะเคยมีหลวงปู่พาเคย จำพรรษาอยู่หรือเปล่านะครับ นี่นะ โอ้แต่ว่าน่าจะ ร้างมาหลายปีแล้วนะครับผมคิดว่านะครับเพราะว่า ทางเข้าคือไม่มีแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้น่าจะคล้ายๆกับเคยมีแท่นพระอยู่บริเวณนี้นะครับ ปอ เดี๋ยวหาสาวย้อก่อนนะครับสาวย้อไปก่อนผมแล้ว สาวย้อ สาวย้อ เดี๋ยวหาสาวย้อก่อนนะครับ สาวย้อ กลับมานี่กลับมานี่กลับขึ้นบนเลย เดี๋ยวเราตามหาสาวย้อก่อนนะครับผม เดี๋ยวหลงเอานะครับวันนี้ โอ้ ขึ้นมาข้างบนอีกฝั่งนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับ เป็นแท่นนะครับของพระธุดงค์นะครับที่ ผ่านไปมาหรือเคยมา นั่งสมาธิอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็คือเป็นคล้ายๆกับดานหินเลยนะครับ นี่ครับผม ก็คือภายในนั้นก็คือจะเป็นถ้ำเมื่อกี้ที่เราขึ้นมาจาก ช่องด้านนี้นะครับ โอ้ชันมากนะครับเกือบตกนะครับเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราไปหาสาวย้อกันนะครับ ก็ป่าเขียวหมดเลยนะครับตอนนี้นะ สาวย้อ ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ บอนี่มาขึ้นฝั่งนี้ อย่าขึ้นในในช่องนะมันชัน นี่นี่มาขึ้นฝั่งนี้ ก็เป็น ภูเขานะครับที่ ส่วนมากจะเป็น ภูเขาหินนะครับ จะเยอะ มาขึ้นฝั่งนี้ ก็นะครับระหว่างเส้นทางที่เราเดินขึ้นมานะครับก็ เป็น ได้เจอกับ ชาวบ้านนะครับขึ้นมาหาเห็ดอยู่ฝั่งด้านโน้นนะครับ ก็ ก็ถามแล้วนะครับเพราะว่าภูลูกนี้นะครับที่เรามามันก็คือ ไม่ค่อยมีเห็ดเผาะขึ้นเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า นะครับก็เลยได้ไม่มากนะครับไปสอบถามเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับจุดมุ่งหมายของเรานะครับอีกประมาณสัก ห้ากิโลได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเอาใจช่วยหน่อยนะครับผมว่า สาวโยจะไหวไหมนะวันนี้นะ โอ้ อากาศก็เริ่มเย็นกว่าหน้าร้อนนะครับ ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะครับ นี่ ก่อนนะครับ เส้นทางก็ เราเดินขึ้นมานะครับรู้สึกว่าจะเป็น ตรงนี้จะเป็นถ้ำพระฤาษีนะครับ อดีตนะครับเคยมีพระมา ปฏิบัติธรรมอยู่บริเวณนี้นะครับแต่ณปัจจุบันนะครับ บริเวณแถบนี้นะครับเป็นป่าสงวนนะครับ จึง ไม่มีพระนะครับขึ้นมาอาศัยอยู่บริเวณนี้แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นเขตป่าสงวนนะครับ ก็ต้องถือว่านะครับมีความมหัศจรรย์มากเลยนะ คือมีก้อนหินนะครับที่มีขนาดใหญ่มากเลยนะครับ ในกล้องผมคิดว่าอาจจะดูเล็กนะครับแต่ถ้าเรามาดูจริงๆแล้วนะครับมีขนาดใหญ่มากนะครับ ภายด้านหน้านะครับจะประมาณนี้นะครับเป็น หลบฝนได้เลยนะครับบริเวณนี้นะ น่าจะมีพระนะครับ ขึ้นมาสร้างไว้นะครับ ก็คือเป็น น่าจะถ้ำฤาษีนะครับบริเวณนี้นะครับ ครับ ก็จะเป็น อาสนะนะครับ ของพระนะครับ เป็นโถงถ้ำนะครับคือ หลบฝนได้นะครับบริเวณนี้นะครับ ก็น่าจะลองน้ำไว้ใช้นะครับ เป็น นี่น่าจะเป็นนี้ครับทำเป็นม่านกั้นไว้ด้วยนะ โอ้ โหทำไว้อย่างดีเลยนะครับแต่น่าจะ ติดตรงที่เป็นเขตป่าสงวนนะครับก็เลย เหลือไว้แต่เพียงร่องรอยนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นโถงถ้ำอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมพาลงไปดูนะครับ ก็จะเป็น รู้สึกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ สถานปฏิบัติธรรมนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นที่นั่งสมาธินะครับของพระท่านนะครับ โห คือมีหินขนาดใหญ่มากนะครับ โห เห็นไหมครับ ใหญ่มากเลยนะครับผมว่า เดี๋ยวถัดออกจากตรงนี้ไปนะครับรู้สึกว่าจะมีกุฏินะครับ อยู่กุฏิหนึ่งครับสร้างอยู่บนเขาเลยนะครับ น่าจะเป็น ที่จำพรรษาของพระธุดงค์นะครับสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปดูนะครับ ก็นะครับฝั่งด้านนี้นะครับจะเป็น หมู่หินนะครับค่อนข้าง ที่จะเยอะมากเลยนะครับ ก็คือเป็น นี่ ก็ นี่ครับเป็นกลุ่มหินเยอะเลยนะครับแต่ตัวนี้นะครับเรา จะมาตามหาก็คือเป็น กุฏิพระนะครับอยู่ด้านข้างของเราเลยนะครับ ก็จะเป็น ไม่รู้ว่า สร้างไว้เพื่ออะไรนะครับ นี่ นะครับ เห็นเห็นอะไรไหมครับผม ก็จะเป็นนะครับ กุฏิพระนะครับที่ ผมว่าแปลกนะก็คือ ลักษณะก็คือแปลก แปลกมากเลยนะครับเพราะว่า ไม่มี สิ่งปลูกสร้างนะครับอื่นอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ ก็อยู่ บนเขาเลยนะครับด้านหน้าก็เป็น ต้นไม้ใหญ่นะครับคอยปกคลุมนะครับแล้วก็ฝั่งด้านข้างเรานะครับก็เป็น กุฏิที่สร้างด้วยปูนนะครับ น่าจะ อายุหลายปีแล้วครับแต่ว่าด้วย เหตุที่สร้างด้วยปูนนะครับเลยยังไม่ผุพังง่ายนะครับ ก็เป็น สามารถนะครับ หลบฝนหลบแดดได้สบายเลยนะครับ ก็เป็นกุฏิที่ ล็อกนะครับภายในก็ล็อกนะ ก็มารอบนี้ก็ยังไม่มีพระนะครับ ฝนเริ่มจะตกแล้วหรือเปล่านะครับคิดว่านะ เราจะติดฝนอยู่กลางป่าไม่ได้นะครับก็ ฝนตกอะนะ
ใช่ไหม
ฝนตกเลยสาวเนาะ
เออสาวน้องก็ว่ามันอยู่ครึ่งๆอยู่คุณเต้เอ้ยแต่ว่า
มามา เนี่ยจะติดฝนกันอยู่ กลางป่าแล้วรอบนี้ โอ้ ก็เป็นกุฏินะครับที่ มีพระเหลืองพระด้วยนะครับตัวนี้นะผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นมีพระมาใส่อยู่นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็คือเป็น กลุ่มก้อนหินใหญ่จำนวนมากเลยนะครับ นี่นะครับ ก็คือเป็นประมาณนี้นะครับผม โอ้ ก็คือสร้างไว้นะแบบ แบบ ถ้าเราเดินขึ้นมาเราก็คิดว่าเอ้า เจอสิ่งปลูกสร้างนะครับไม่รู้นี่ครับเป็นประมาณนี้นะครับ ภายในรอบๆนะครับก็จะมีคำเขียนด้วยนะครับ ด้านข้างนะ เขียนว่า เปรตตนใดมาทำสัตว์ เฉียดกันกลาง ป่าเขา ฮึ โอ้เหมือนจะคล้ายๆกับว่า มีคนมาเขียนถึง ตัวนี้น่าจะเพิ่งมาเขียนใหม่นะครับเพราะว่า มีคนมาเอาสีมาลบนะครับบริเวณตัวนี้นะครับ แต่ก่อนผมมารอบก่อนนะไม่มีนะครับ คือน่าจะเปรียบเปรยถึงว่า เปรตตนใดมาทำ สันเทวะหรือว่าแล้วก็มีวงเล็บด้วยนะครับว่าเย็ดกัน กลางป่าเขานี้ขอให้ผีสางเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขา จง จงสาปแช่งให้ มักเป็นใบ โอ้ เหมือนจะมี ตัวนี้ไม่รู้ว่าใครขึ้นมาเขียนนะครับ ก็แต่ก่อนผมมารอบก่อนนะไม่มีนะครับ ไม่รู้ว่าหลังจากที่ผมมาเกิดอะไรขึ้นนะครับตรงนี้นะ ถ้าใครอ่านออกก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ เพราะผมว่ากล้องนะน่าจะอ่านออกนะผมดู คือผมอ่านผ่านกล้องนะครับกล้องมันชัดกว่านะครับ โอ้ แล้วก็น่าจะมีคนมาลบแต่ว่ามัน มันลบไม่ออกนะครับเพราะว่า นี่ สีที่ลบมันบางกว่า แปลกประหลาดมากเลยนะครับ ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะ ก็วันนี้นะครับผมก็ได้พา ทุกคนนะครับขึ้นมาดูเป็นกุฏิพระร้างนะครับซึ่งผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้ก็คือพาสาวย่อขึ้นมาอีกนะครับ สาวย่อ สาวย่อก็น่าจะ หาเห็ดเพาะอยู่นะครับผม แต่เขาบริเวณนี้น่าจะมีน้อยนะครับ ก็ไม่ออกเยอะเท่าไหร่นะครับ มา ก็ พามาจนถึงแล้วนะ กุฏิพระร้างที่อยากจะมานะ
โอ้
ก็นะครับคลิปนี้เราสองคนก็จะขอตัว ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับที่ดูคลิปมาจนจบนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพวกเราสองคนจะไปที่ไหนนะครับฝากรบกวนกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดสิ่งดีๆนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนจะได้เห็นคลิปผมก่อนใครๆนะครับผมคลิปนี้แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ดีใจจ้า